กินหยังเด้สองสาวเพิ่นน่ะ
เป็นหมูไก่อะ
มันก็กินอยู่
สบายดีเด้อพี่น้อง
จะลิดแนม
กินมัน กินมาม่า
โอ้บ่ยอมตก อีนี่คือถูกกระเป๋าหนูก็
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยจ้ำปลาแต่ว่ามันสุกเรียบร้อย
บัวเรียบร้อยแล้ว
สุกเรียบร้อยแล้วคั่นส้มแล้วก็ไปลวก สุกแล้ว
ชุกจนขาว
ต้ม
จนเปื่อยโอ้ยอย่าเฮ็ดลูกกะกะนี่นี่นี่ไอ้
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
ไปเถอะ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าเด้อหิวแล้วหิวข้าวแล้ว ตึกปลาก็ตึกจนเมื่อย
เดี๋ยวจะโตไปสรุปแล้ว
ได้ปลา
พูดแม่พูดแม่
ปลาจีน4โตว ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง
สวัสดีพี่น้อง
ปลานวลจันทร์ตัวหนึ่ง
บาจี้น่ะทำกันเบิดปะ
จำลูกแม่เดียวเนาะ
บายดีเด้อพี่น้อง
อ้าวนี่ได้ปลาขาวทองนี่อุ้ย
อันนี้ผักกระนั่นพี่น้องผักใบบัวบก
เอ้ยโคตรงาม
คักอะไร
ยุบมึงดูกูชุบไปเลย
สุกแล้วสุกแล้ว แจ่วกับคักอะไรนะ แจ่วกับอำลำเฮ้ย
อ้าวคุณบอก น้ำซุปกินบ่
แซ่บๆน้ำตาล
แซ่บเหมือนกันพี่น้องเลย
เนื้อผักเติม
แจ่วกับคักอะไรเลย
ใบนี่ก็เหมือนมันหนาผักเนาะ ดีดีสำใน
ใบนี้ก็ใหญ่เลยผม ให้บักเสริม
แต่มันขึ้น เป็นบ่
แซ่บเหมือนกันพี่น้องเอ้ย ตอนเช้า
ทุกไปเลยอันนี้ก็ยังเปื่อย ฟอดนะ
เออเอาพักคุยซบ
เป็นไง
กลางไม่
เนื้อปลาข้าวทอง
แบบซุปมันก็แซ่บคือกันมันอยู่ที่ปรุงแจ่ว
กินแล้ว กินข้าว กับน้ำต้ม ก่อนตอนมันก็กะมือ
อันอื่นผักยังผักหนอก
เขาบอกไงจ้ะ
ใบบัวบก เอาจะไปขันปั่นน้ำหนักมั้งเลย
อันนี้มันกินยัง
ตั้งกับขากระปั่นแล้วหนัก บริเวณที่ลูกบริเวณที่มันสั่งอยู่
เห็นไหมเห็นยังไง บ๊บ กินข้าวมัมมัม
ก่อนแล้วเดี๋ยวมัน
ข้าวมัมมัมเก็บไว้โอเคเก่งมากลูก
ลืมสดมาก
อืม
เขาเห็นมันได้กินไป
อืม
แต่มันบ่เคยกินใช่ไหม บ่เคยได้กินเลยบ่ เคยเลยคือว่า
ห่อพักกับแจวแล้ว
หมกมันแซ่บด้วย
ฮะ
มันดีเนาะใบ ไม่นอกนี่
ใช่ยังแน่
แต่มักพักงั้นกับห่อไป
ผักเสริมผักเศษ
แต่คือพันป่านี่บ่
อืม ไปเข้าสดน้ำอ่ะ
อืม
อันนี้มันใส่บ่
อืม ลุก เออฮ้อนฮ้อนอยู่ ฮ้อนบ่ ตัวเย็นเหรอถึง
แก้วอ่ะ
ปลาจีนนั่น
ไปกินไปแล้วเนาะ
เห็นอันนี้ อืม มันขมกว่าหรอฮะ ถือมันบอก
เขียวใส่หน่อยหนึ่ง
ขากสุดมันอยู่แล้ว
กินแซ่บ
มันคมถึงสมจะน้อยขากคนเนาะ
ฮะสดๆแต่คนหน่อย
โมสุดสด
นี่ขา
คมธรรมชาติแซ่บ
เป็นมั่ว
ผมบีมันนี่แบบว่า
มันคุ้มเกินเนาะ มันจะสดคือกัน
สุดยอด เดี๋ยวหน่อยลงแข้งหน้าล่ะ ตื่นมาก็กินสารพัดแนวกิน วันนี้พี่ขาวบอกกิน อิ่มมาจ้ะ
ห่วยกินเมื่ออื่นเมื่อ
มาฝาก คุณพากินข้าวบ่ เดี๋ยว รสชาติและชวนไป
นักทราบบ่ ให้หมูบ่ไปบ่อยากไป
หืม
กินเบิ่งเขากินลงไปเจ็บท้องกกอันนี้เหรอมันดีสันในดีไอเด้อว่ะ มันทำให้เจ็บท้องฮะ
ไป
น้ำตา
สบายยังไงเนาะ
แล้วโป่งที่ขา
เจอข้าวทอง เจอข้าวตองเข้าไป คู่ข้าว
เออเหรอ เป็นยัง
มันจะแซ่บอยู่นะ มันขมสัก
ทิมไม่ได้ขี่แก่มันนะมันถิ่มหมด แต่น้อยหนึ่ง ก็มันโป่งเป่งมันนะ
กินเบิดแล้วผักอันนี้ กินมา ผักอันนี้ผักอันนี้นะไปกินกับตำหู
อะไรเนาะ
ผักหนอง
พึ่งตาม
อึดเนาะ ถึงกระซ้ำนะ
ยุบไว้เลย
ชม เย็นเถอะครับ
เขาปั่นอันนั้นมันกินมัน
อืม
ดีท้องที่ใส่เนาะ ดีไอผลได้
พี่จะไปยังไงบ้าง
ไม่ปตะสะอ่อน
ดีกว่ากระเพาะ
เอาไปส่งในตลาด
บ่โหดมากบ่
ไม่จะงัวได้อยู่ งัวคงกินมันหนึ่ง มันใช่อีกหยา
นี่เราไปรับง่ายแล้ว
มันพังกันดินไง
ถ้ายังฝนตกมาไปนี้ เป็นกายเนาะ ปีกายธรรมดา
อาหารเขามา เพื่อนมากินมันจะหลัง
กินไว้หมด
มาเลยได้เกลือมันกำหนึ่ง
อมไว้
เกลือเขาค่ะ
เงินอยู่บ้านมาจ่ายเมื่อเนาะปกติ
เฮ้ยแต่ที่กับคุกกันนี่แหละเดี๋ยวสุดแล้วเขากินเกลือลงใหม่ <laughs>
กลางลูกกลาง
ไม่มาทานฉีด
แม่กินหัวมัน แม่หาแม่มึงกินให้เด้อ กินหัวบ่า
ไปกิน
ปลาจีนหัวใหญ่
เออ ฉีดมัน
ก็พอใหญ่ไว้แต่ฉัน
ฉีดมัน
จะมือที่ห้า เบ็ดฮะเก็บเองมาเสียมาประคอง เป็นสวบสนั่น
ไป
น้องนายนะ
อ้าวคือบ่เห็นมันบ่อนว่ะ ไปทางไหนเบิด
ต้องสวบอยู่
มันสวยอยู่กลางคืนนะ
อืม
กบกบอยู่ติ
อืม
มันรักเนาะ มันน่าใส่คอ เออ ชมจังหน่อย มากระโดใบเนาะบนมีใบบางๆก็ลึก
บ่ได้กินแบบนี้แม้แต่เฮิงแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วตึกก็ตึกหาแต่ปลาตะเพียนมาปิ้งเท่านั้นอย่างนั้น
แฮบ
อือฮึเนาะมาบวง อะไรนะเข้าปากนะ
นี่ยังฮะ
คายมา
ไปมายันกลางอ่ะ
คนทุก
ทุยทุย
เนี่ย หายแล้ว
กินมาสิมัน กินมาเขา เอาไปจ้า รดน้ำมัน
หัวใหญ่ใหญ่ปาก
มันก็ตัวใหญ่เป็นชอกแห่งมาว่าหัวเนาะ
มันโต2 โลหนึ่งหัวโลหนึ่ง
อืม
มันโต5 ขีดกับ หัวกับสองขีด <laughs> 2 ขีดครึ่ง โตกับ2 ขีดครึ่ง
เขียดมันได้ช่องหีบ่ จริง
อึด
มันบอกเนาะ
โอ้โหจักแล้ว
หึ
เบิดเบิด
เดี๋ยวจะบอก
ตรงนี้แหละ
จับคนเบิดเนาะ
คนที่แล้วเขาคนเขาเบิดเลยบ่ มันค่อยใช้มันค่อยบ้านก็มัน
แกมาหม่องเดียวกันเนาะ
ได้แล้ว
โอ้พระเอกแว่นฮะนี่ก็ชด โกโก้เลย
กล้วยทุก
มันนั่นน่ะระเบิดขึ้นมานี่เลย
ต้นนี้มันเขียวเขียว ชุกเลยนะ
มันสิสุกแบบเทียบแบบกล้วยในบ้านเด้
โอ้พี่น้องเอ้ย กล้วยเก็บ